วันนี้จะพาทุกคนไปดูมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศมาเลเซีย ตอนนี้ผมอยู่หน้ามหาวิทยาลัย universitymalaya นี่วันนี้วันหยุดพอดี เดี๋ยวจะขับรถพาไปวนข้างในว่า มหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดมีอะไรน่าสนใจ ไปกันเลยครับ ไปกันเลย นี้เราเข้ามาด้านในแล้ว อันนี้บรรยากาศ ทางเข้า ครับออก นี่ faculty ดังๆ นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็น สนามอะไรสักอย่าง สนามฟุตบอล นี่เลยครับ สนามฟุตบอล มหาลัยนี้เป็นมหาลัยที่อยู่ในเขต กัวลาลัมเปอร์ จะออกมาด้านนอกนิดนึง จริง ผมอยู่ใกล้ๆนี้เอง แต่ไม่เคยมาวนอยู่แถวนี้ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าในมหาลัยแห่งนี้มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นที่จอด รถบัสของมหาลัย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวนไปทางไหน ขับรถไปเรื่อยๆแล้วกัน มหาลัยนี้ เท่า ที่อ่านมา เขาบอกว่า เป็นมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุด และก็มีพื้นที่เยอะมากๆ ถ้าจะวนให้ รอบมหาลัยก็จะประมาณสามกิโล สามกิโลสำหรับมหาลัยก็ถือว่า เยอะอยู่พอสมควร แล้ว ที่นี่คืออะไร ที่นี่คือที่จอดรถ ปกติ เราวนไปทาง ด้านโน้นดีกว่า เรามาจอดหาที่จอดรถแป๊บหนึ่ง มาดูบรรยากาศวิวแถวนี้ก่อน universitymalaya เขาบอกว่าเป็นมหาลัยที่ มีการจบของรัฐมนตรีใน ประเทศมาเลเซียอยู่หลายคนเหมือนกัน และที่แน่ๆก็คือปัจจุบันเป็นที่เป็นนายกอยู่ตอนนี้ที่ที่ชื่ออะไรแล้วนะ อันวาอิบราฮิม ก็จบจากมหาลัยแห่งนี้ ถ้าจำไม่ผิดมหาลัยแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ประมาณนั้นแหละ ถ้าจำไม่ผิด เป็นมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศมาเลเซีย นี่มาจุดตรงนี้ มีที่ให้เล่น ให้พายเรือด้วย แต่ไม่รู้ว่าคนนอกสามารถไปเล่นได้ไหม อยากจะลองไปถามดูเหมือนกัน นี่เขาเล่นเรืออยู่ เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดู นี่ ในมหาลัย สามารถมาพายเรือแบบนี้ด้วย ไม่รู้ว่าคนนอกสามารถเล่นได้หรือเปล่า อยากจะไปถามดูว่า คนนอกสามารถมาพายเรือตรงนี้ได้ไหม แต่ไม่รู้ว่ามันต้องไปถามตรงไหน เดี๋ยวจะลองดูแถวนี้ก่อน น่าสนุก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ออกกำลังกาย จะเป็น กลางแจ้ง นี่ มีแบบนี้ด้วย เดินไปข้างหน้านิดนึงก็จะเป็น อะไรอะ สนามบอลเหรอ อ๋อ แต่จะบอกว่าตรงนี้อากาศดีมาก ร่มรื่นมาก เพราะต้นไม้เยอะ โดยปกติแล้วใน เค แอล ก็ธรรมดา จะมี ต้นไม้เยอะมากๆ ในมหาลัยเขาก็จะ ปลูกเพิ่ม มันก็เลยทำให้ร่มรื่น ดูสิ ตรงนี้กลางเมืองนะ แต่ว่าต้นไม้เยอะมาก นี่ สนามบอลเหรอ โอ้ สุดยอด สวยมากตรงนี้ อากาศดีมาก วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันหยุด คนก็เลยไม่ค่อยเยอะ เขาน่าจะหยุดกัน ผมก็ไม่แน่ใจ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมาย แค่วันนี้อยากจะมาวนให้ดู เพราะอันที่จริงแล้วที่พักที่ผมอยู่ก็ไม่ได้ไกลจากตรงนี้ ประมาณ ห้านาทีเองถ้าขับรถมา วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ก็เลย เข้ามาวนดู ตรงนั้นหรือเปล่าที่เขาสามารถไปพายเรือ อยากจะไปลองถามดูว่า คนนอกสามารถพายเรือได้ไหม ลองไปดู เผื่อได้จะได้พาลูกมาพายเรือ นี่น่าสนุก ไม่รู้ว่าคนที่กำลังพายอยู่นะตอนนี้เป็นนักศึกษาหรือว่าคนนอก อืม Hai.
Sendiri je.
Ya.
Sendiri je.
Dengan isteri.
Ah, ke sana tuh.
<laughs>
<laughs>
ลองไปถามดูว่า คนนอกสามารถพายเรือได้ไหม จุ๊บจุ๊บ Orang orang luar boleh boleh tak?
Boleh.
Bayar berapa?
Uh, lapan ringgit. Tapi Sabtu Ahad biasanya ada program abang.
Ah. Lapan ringgit tu boleh berapa lama?
Sejam ah.
Ha. นี่ มีเรือเยอะแยะเลยให้พาย เขาบอกว่า คนนอกก็สามารถมาพายเรือได้ ประมาณคนละแปดริง ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ นี่ นี่น่าจะเป็นนักศึกษา เดินเดินอยู่ ผมก็เจอสมุนไพร ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้จักกันไหม สมุนไพรชนิดนี้ ในมหาลัยแห่งนี้มีสมุนไพรชนิดนี้ด้วย ผมหามานานมากในประเทศมาเลเซีย แต่วันนี้มาเจอใน ยู เอ็ม นี่รู้จักกันไหม นี่ไม่รู้ว่าจะรู้จักกันหรือเปล่า มันคือเดลไม่รู้ล้ม สมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่เขาบอกว่าเป็นยาของท่านชาย นี่เต็มไปหมด ขึ้นเต็มไปหมด จะถอนมาสักสักต้นหนึ่ง นี่มันคือโดไม่รู้ล้ม นี่ไง นี่ โอ้โห ถอนยากมาก นี่ ได้มาแล้ว ต้องถอนกลับไป ตากแห้ง ก็บอกว่าเป็นสมุนไพรของท่านชาย แก้ไข้ได้ด้วยเหมือนกัน ใครอยากจะรู้ว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างก็ลองไปหาดูใน Google ได้ แค่พิมพ์คำว่าโดไม่รู้ล้มก็ขึ้นเต็มมาเลยแหละ นี่ มาวนมาไม่เสียเปล่า <laughs> นี่ ได้มาแล้ว ง่ายๆ นี่ไงสมุนไพรของเรา โดไม่รู้ล้ม ได้มาแล้วถุง หนึ่ง
So dia belajar yang ada aktiviti yang kena buat dalam sekolah dia.
น่า จะเพียงพอสำหรับหนึ่งเดือน
Lepas tu aktiviti dalam sekolah dia tu dia tak boleh orang ganggu.
นี่ เดี๋ยวเรากลับไปต้ม แล้วก็ตากแห้งก่อน
So kalau memang mengenai.
แล้วก็ค่อยต้ม โอเค ไปกันต่อครับผม เราลองวนไปทางนี้ดูว่ามันจะไปออกตรงไหน และมันมีอะไรบ้าง เห็นหลายคนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาฝั่งนี้ นี่หรือว่ามัน มันจะเป็นทางตันหรือเปล่า นี่ตรงนี้ก็มีอีกสนามบอลหนึ่ง สนามบอลเยอะมาก ไม่รู้ว่ามันไปออกตรงไหน ลองขับไป นี่ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วย นี่ อ๋อ มีคาเฟ่ตรงนี้ แล้วมันสามารถมาทะลุ ตรงนี้ได้ อ๋อ มันเป็นทางออก นี่มันจะต้องไปฝั่งนี้ แต่ที่แน่ๆคือบรรยากาศในมหาลัยคือร่มรื่นมากๆ ต้นไม้เยอะมากๆ อ๋อ มันเป็นทางลัด สามารถมาออกฝั่งนี้ อ๋อ วนออกไปทางเดิม หรือว่าเราจะไปทางนี้ก่อน <laughs> นี่เราไปกันทางนี้ เพราะมันกว้างมากๆด้านใน นี่ ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นตึกอะไร ใครที่เคยเรียน ยู เอ็ม คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามันคืออะไรตรงนี้ และมันจะไปวนออกตรงไหนวะเนี่ย นี่ ออกได้ไหม Cepat sampai sini. Nih, ada jalan. <laughs> ลองไปดู ว่ามันจะไปออกตรงไหน ตรงนี้มันตึกอะไร เขตนี้มันตึกอะไร ใครเคยเรียน ตรงนี้มาบอกทีว่า ตรงนี้มันไปไหน มันไปไม่ได้ฝั่งนี้ มันเป็นวันเวย์ ต้องวนกลับไปทางเดิม วันนี้เงียบมากๆ ไม่มีนักศึกษา เพราะเป็นวันหยุด นี่เรากลับมาฝั่งนี้ เราไปดูฝั่งนี้ว่ามีอะไรบ้าง บรรยากาศดีมาก ร่มรื่น นี้น่าจะเป็นถนนสายหลักของมหาลัย เพราะปกติแล้วมันจะมีรถบัสข้างนอก ขับมาด้านใน ก็คือเป็นรถประจำทาง นี่ไงเป็นที่รอรถบัส ปกติมันจะขับเข้ามาด้านในเลย นี่เราจะวนไปฝั่งนี้ ก็จะออกไปทางเมื่อกี้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเส้นทางรถบัสประจำทางที่ขับเข้ามาภายในมหาลัย ไปทางนี้ก่อนก็ได้สักนิดนึง Faculty Science อันนี้เป็นคณะวิทยาศาสตร์ เป็นคณะวิทยาศาสตร์ฝั่งนี้ น่าจะวนไม่ครบรอบหรอก เพราะผมก็ไม่รู้ทาง มันใหญ่เกิน Jabatan Geologi ใหญ่มากๆ นี่คณะเทคโนหรือเปล่า บริษัทเทคโนโลยี โอ้ไม่เคยขับมาฝั่งนี้ มันจะออกไปฝั่งไหนเนี่ย นี่รถบัสประจำทาง แปดหนึ่งห้า อ่าฝั่งนี้รู้แล้วฝั่งนี้ไป น่าจะเป็นหอพักหรือเปล่า ฝั่งนี้ไปฝั่งทางหอพักนักศึกษา เออเคยหลงมาฝั่งนี้แล้วครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นที่รอรถบัส นี่ ขึ้นมาบนภูเขา รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นหอพักนักศึกษา นี่ น่าจะใช่ หรือเปล่า ล็อกเอปักกาติไซโอ้ไม่ใช่นี่ มันเป็นคณะวิทย์อยู่อีก กว้างมาก ไม่รู้ไปสุดตรงไหน เราขับไปเรื่อยๆ เรามาวนตรงนี้ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปตรงไหน วนไปเรื่อย หาทางออกดีกว่า พามาดูบรรยากาศก็พอ ใครที่เคยเรียนมหาวิทยาลัย ยู เอ็ม ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าที่ที่ผมมา มันเรียกว่าอะไรบ้าง กลับบ้านกลับบ้านหาทางกลับบ้าน ทำไมคณะวิทย์มัน มันใหญ่เกิน มันมีหลายที่ นี่แหละน่าจะเป็นหอหอพักนักศึกษา ฝั่งนี้ โอ้ย บรรยากาศดีมาก ทั้งทั้งที่เมื่อออก ขับออกไปด้านนอก ก็เป็นเมือง ของกัวลาลัมเปอร์ แต่พอขับเข้ามาด้านใน เหมือนเป็นมหาลัยที่อยู่ในป่าเพราะมีต้นไม้เยอะมากๆ นี่ ออกมาทางเดิมแล้วจ้า แต่วันนี้เงียบมาก ไม่ค่อยเห็นนักศึกษาเลย นี่เราจะออก ไปทางออกแล้วโอ้ เค เค ก็มี นี่ เค เค เป็นร้านสะดวกซื้อ ในมาเลเซีย เค เค ก็มีในมหาลัย สุดยอด เค เค เป็นร้านสะดวกซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือน เหมือน เซเว่นอีเลฟเว่น เหมือนกัน นี่อ๋ออันนี้เป็นเดวัน เป็นโถง หอประชุม เป็นหอตรงนี้เวลาเขารับปริญญาก็ จะมารับกันตรงนี้แหละ นี่ I love ยู เอ็ม นี่ออกมาทางเดิมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางออกแล้ว แต่อันที่จริงมันกว้างกว่านี้อ่ะ แต่ผมวนไปไม่ถูก ไม่รู้จะไปตรงไหนบ้าง ก็เลยวนไปมั่วๆ ตรงนี้มันจะเป็นทางออกแล้ว ถ้าใครที่เคยเรียนที่ ยู เอ็ม ก็ มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยว่าที่ที่ผมไปเมื่อกี้อ่ะ มันคือตรงไหนกันบ้าง มันเรียกอะไรบ้างแถวนั้น นี่เป็นทางออกแล้ว อัลลอฮ์ ชาว ยู เอ็ม อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะ ว่าอะไรเป็นอะไรตรงไหน เผื่อใครคิดถึงจะได้เข้ามาดูวิดีโอนี้ มหาลัยเก่าของใคร บางคนที่เคยมาเรียนตรงนี้ นี่ทางออกแล้ว วิดีโอก็ น่าจะ จบลงกันตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับใครที่ผ่านเข้ามาดู นี่ สลามะยาลัน ก็คือโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้ว่าจะไปกันตรงไหน ขอบคุณครับ